สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานก็จะมาเล่านะคะ รายละเอียดในนวนิยายต้นฉบับเพลินๆให้กับหลายๆท่านที่สนใจอยากจะทราบเพิ่มเติมนะคะ เรื่องเร่รักวังคุณหนิงค่ะ ก็ยังอยู่ที่โชคชะตานะคะของเจียงเฉียฮุยค่ะ ตัวละครตัวนี้นะคะตำแหน่งฮองเฮานั้นก็ไม่ใช่ของนางนะคะ แล้วก็หัวใจของเซินเจียผู้ชายที่นางรัก แล้วก็คือตอนแรกเนี่ยเซินเจียก็รักนางเช่นเดียวกันนะคะ ในที่สุดแล้วเนี่ยหัวใจของเซินเจียก็ไม่ใช่ของนางค่ะ มันเป็นโชคชะตานะคะ เรียกได้ว่าชะตากรรมจริงๆของเจียงเฉียฮุย ถึงแม้ว่าเจียงเฉียหนิงนะคะ นางเอกของพวกเรานั้นจะหลบแล้วก็จะสนับสนุนให้เจียงเฉียฮุยนั้นได้เหมือนกับว่าสิ่งที่ควรเป็นของนางนั้นมาค่ะ ซึ่งตอนแรกนางเอกของพวกเรานะคะ มองไปถึงว่าเจียงเฉียฮุยนี่ไง เป็นผู้ที่แบบเหมาะกับตำแหน่งฮองเฮาสุดๆ แล้วก็เมื่อชาติที่แล้วนั้นไอ้ตำแหน่งนั้นนะคะฮองเฮามันควรจะเป็นของเจียงเฉียฮุยนะคะ แต่ในเมื่อนางเอกของพวกเรามีโอกาสในชาติที่2แล้วก็คือฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะให้สิทธิ์นั้นไปกับเจียงเฉียฮุยแล้ว แต่ดวงชะตาของเจียงเฉียฮุยมันไม่ได้อยู่ณจุดนั้นไงคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ สะท้อนให้พวกเรานั้นได้เห็นว่าบางทีอ่ะมันเป็นชะตากรรมของบุคคลคนนั้นจริงๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย อย่างในเรื่องนี้คือมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเจียงเฉียหนิงเห็นไหมคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าในชาติที่2เจียงเฉียหนิงจะไม่ได้สนใจที่จะแต่งงานกับเซินเจียแล้วเนี่ย ทางด้านเจียงเฉียฮุยเองก็ไม่มีโอกาสนะคะ ที่จะได้ขึ้นเป็นฮองเฮาค่ะ และที่สำคัญนะคะ หัวใจของเซินเจียผู้ชายที่ทุกคนก็เข้าใจว่าหลงรักเจียงเฉียฮุยนะคะ กลายเป็นว่าที่สุดแล้วเนี่ยเขานั้นก็หมดรักเจียงเฉียฮุยไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในจุดนี้กันนะคะ มันก็ต้องเริ่มมาจากที่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะ มันก็เกิดขึ้นมาเนี่ยก็อย่างพระเอกของพวกเรานะคะ เซี่ยเหวยนั้นมีพ่อจอมโหดร้ายเลวนะคะ อย่างเซี่ยหยวนนั่นเองค่ะเพราะว่าได้ฆ่าแม่ของเขาในทางอ้อมนะคะ ก็คือเหยียนหมิ่นนั่นเอง คือวิธีการนะคะ วางยาพิษเมียน่ะมาเรื่อยๆค่ะสำหรับเซี่ยหยวนนะคะ ซึ่งเมียของเซี่ยหยวนก็คือท่านแม่ของเซี่ยเหวยพระเอกของพวกเราค่ะ วางยาต่อเนื่องมาเป็นเวลา 20 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะทางด้านของเหยียนหมิ่นทึ่งพยายามจะหาลูกชายไปด้วยนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยก็ขอกลับมาที่บ้านตระกูลเหยียนนะคะ ดังนั้นแล้วมาอยู่ได้ไม่กี่ปีก็เสียชีวิตค่ะ จุดที่เซี่ยหยวนนั้นนะคะ แบบแต่งงานกับตระกูลเหยียนนั้นก็เพื่อที่จะส่งเสริมนะคะ ความยิ่งใหญ่ของตระกูลเชี่ยนั่นเอง เพราะว่า ในใต้ล่าแห่งนี้นะคะ ในต้าเฉียนเนี่ยมีแค่2ตระกูลเท่านั้นที่ใหญ่บึมอยู่พอๆกันก็คือตระกูลเชี่ยกับตระกูลเหยียน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาดองนะคะ คือแต่งงานกับผู้หญิงของตระกูลเยี่ยนนั่นก็หมายความว่าเขานั้นก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งไงคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็สร้างความร้าวฉานสุดๆค่ะให้กับความสัมพันธ์ของตระกูลเฉียกับตระกูลเหยียนนะคะ โดยที่ ตัวกลางก็คือท่านแม่ของเซี่ยเหวยนะคะ เสียชีวิตไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจสุดๆไปเมื่อ 20 ปีก่อนแล้วนะคะ ทีนี้ในช่วงที่เกิดกบฏของอ๋องผิงหนานนะคะ การฆ่าแบบเด็กบริสุทธิ์นะคะ 300 กว่าคนที่แบบว่ามันน่ะคือไอ้อ๋องผิงหนานต้องการจะตามหาตัวรัชทายาทเซินหลางค่ะ แต่แล้วนะคะ พระเอกของพวกเราก็ต้องมาสวมรอยเป็นเซินหลาง เพราะว่าชีวิตของท่านแม่เหยียนหมิ่นนั้น ถูกไทเฮาเฉียซึ่งเป็นฮองเฮาณตอนนั้นนะคะ บีบบังคับค่ะก็ถ้าเกิดว่าพระเอกเราไม่มาสวมรอยเป็นเซินหลางนะคะ เหยียนหมิ่นจะต้องถูกเชือดตายในตอนนั้นเลยนะคะ แต่ทีนี้เรื่องราวมันโชคดีที่ชีวิตของพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังมีลมหายใจอยู่เนี่ย ก็คือได้รับการช่วยเหลือจากทางนิกายเทียนเจียว ซึ่งทำงานร่วมกับอ๋องผิงหนานนั่นแหละค่ะ แล้วก็เลี้ยงดูมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอ๋องผิงหนานนั้นก็เห็นตัวของพระเอกเนี่ยเป็นหมากอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ plan ไว้แล้วในอนาคตนะคะ เพราะว่าไอ้อ๋องผิงหนานยังไม่เลิกนะคะ ยังไม่มีการล้มเลิกที่จะขึ้นครองราชย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะต้องกลับมาอีกนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ จุดใหม่ที่รีเซ็ตชีวิตใหม่ก็คือเจียงเฉียหนิงนั้นนะคะ กลับมาที่เมืองหลวงในชีวิตใหม่แล้วมาพร้อมกับเซี่ยเหวยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็เดินทางมาด้วยกัน แล้วก็ฝ่าฟันอันตรายเจียงเฉียหนิงนั้นก็รู้นะคะ ความลับของเซี่ยเหวยว่าเป็นโรคไอ้กล่อมประสาทอะคือโรคแบบหลอนนะคะ สูญเสียจิตวิญญาณไปในบางครั้งที่มีอากาศเย็นแล้วก็หิมะตกอะไรแบบนี้ คือมันเหมือนเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งนะคะ แล้วมันออกมาแสดงผลออกมาทางกายค่ะพอกลับมาแล้วนะคะ นางเอกของพวกเราเนี่ยก็คือตอนก่อนที่ว่านเหนียงซึ่งเป็นแม่เลี้ยงนะคะ แต่ว่า ตอนนั้นคือทุกคนเข้าใจว่าได้อยู่กับลูกตัวเอง คือเจียงเฉียหุยนั้นก็เข้าใจว่าแม่เมิ่งซึ่งเป็นแม่ที่แท้จริงของนางเอกเนี่ยเป็นแม่ที่แท้จริงของเจียงเฉียหุยนะคะ นี่คือความรู้สึกของเด็กๆค่ะ ส่วนนางเอกของพวกเรานะคะ ที่ไปอยู่กับว่านเหนียง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นอนุของท่านพ่อนางนะคะ แต่ว่าไม่รู้ไง ก็คือว่านเหนียงเอาตัวนางไปตั้งแต่แบบเบาะนะคะ แล้วก็ไปเลี้ยงนะคะ ก็กลายเป็นว่าพอกลับมาแล้วความใกล้ชิดนะคะ ของเจียงเฉียหนิงนางเอกของพวกเรากับแม่ผู้เป็นแบบเลือดสายเลือดที่แท้จริงนะคะ แม่เมิ่งเนี่ยก็คือเข้ากันไม่ค่อยได้นะคะ แม่เมิ่งนั้นเป็นคนที่แสดงความรักออกมาได้แย่มากค่ะ ผ่านทางคำพูดคือ คือเหมือนกับว่าในใจนางก็มีความรักลูกเป็นห่วงลูก แต่ว่าก็เห็นเงาของว่านเหนียงนะคะ ในตอนที่นางนั้นมองเจียงเฉียหนิงค่ะทำให้นางนั้นก็ทำใจไม่ได้นะคะ แล้วก็มักจะมีคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเจียงเฉียหนิงลูกที่แท้จริงของนางนะคะเอาเป็นว่าค่ะ ทางด้านของเจียงเฉียหนิงนั้นมาพิจารณาดูนะคะ ว่าในชาตินี้ของนางนางไม่เข้าไปเป็นฮองเฮาแน่ๆเลย นางก็นึกได้ว่าไอ้ชาติที่แล้วที่นางเข้าไปเป็นฮองเฮาได้เนี่ยก็เพราะว่าอ๋อไอ้ความเข้าใจผิดในเรื่องของผ้าเช็ดหน้านะคะ ซึ่งจริงแล้วเป็นผ้าเช็ดหน้าของเจียงเฉียฮุ่ยที่ทางเซินเจียนะคะ ว่าที่รัชทายาทนั้นน่ะไปเก็บได้อะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นแล้วเจียงเฉียหนิงก็เลยตั้งใจแล้วว่าเอาชาตินี้เอาคืนไปอะไรที่มันจะเป็นของเจียงเฉียฮุ่ยน่ะก็ให้เจียงเฉียฮุ่ยนะคะ ได้ดำเนินไปตามเหมือนกับตามบุพเพสันนิวาสของพวกเขาค่ะ แต่ทีนี้อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นัวๆขึ้นมาทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นตอนที่ องค์หญิงเซินจืออี้นะคะ จะต้องไปแต่งงานข้างนอก แล้วก็เฉียซูนั้นดิ้นรนสุดๆที่จะต้องไม่ให้ถูกส่งไปแต่งงานนะคะ ก็เลยปีนขึ้นไปบนเตียงของเซินหลางณจุดนั้นแล้วก็ได้มาเป็นพระสนมค่ะ ทีนี้ณจุดนี้นะคะก็มาถึงฉากที่เซินเจียนั้นก็จะต้องเลือกพระชายานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเฉียซูนะคะ ผู้หญิงที่ไปได้กับฮ่องเต้เซินหลางนั้นจริงๆอ่ะตลอดชีวิตที่เป็นสาวมาของนางเนี่ยนางก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะมาเป็นพระชายาของเซินเจียค่ะ แต่พอไม่ได้นะคะ พอต้องไปเป็นของเซินหลางเรียบร้อยแล้ว เพราะนางก็คิดว่าโอ้ เซินหลางนั้นเป็นฮ่องเต้อยู่นะตอนนี้ก็ไม่มีใครใหญ่กว่าเขาแล้วในแผ่นดินนี้ เขานั้นพึ่งเซินหลางได้นะคะ ซึ่งนี่เป็นความคิดของเชียซูนั่นเองค่ะ ทีนี้เชียซูนะคะ ถามว่ายังโกรธทั้งเจียงเฉียหนิง โกรธทั้งเจียงเฉียฮุ่ยอยู่ไหมแน่นอนค่ะ ความอิจฉาริษยามันมีนะคะ เพราะฉะนั้นนางก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ขัดขวางสุดๆนะคะ กับการที่จะให้เจียงเฉียฮุ่ยนั้นได้รับการคัดเลือกเป็นเมียหลวงหรือว่าเป็นพระชายาหลักนะคะ ซึ่งก็ไปเข้ากันได้ดีกับไทเฮาเฉียเลยละค่ะ ไทเฮาเฉียเนี่ยก็ไม่ชอบตระกูลเจียงอยู่แล้วนะคะ คือไม่ชอบเจียงเฉียหนิงก็เลยมีการบีบบังคับลูกเอาไว้ตั้งแต่ตอน คือไม่ใช่เฉพาะคืนก่อนเลือกหรอก ก็คือบังคับมาเรื่อยๆอยู่แล้วว่าเจ้าเลือกแบบเจียงเฉียฮุ่ยคนที่เจ้ารักเจ้าชอบเนี่ยมาเป็นชายารองได้นะ แต่อย่าเลือกมาเป็นชายาเอกนะคะส่วนเจียงเฉียฮุ่ยนั้นนะคะ ก็ถึงกับแบบว่าโอเค ได้รับคำพูดที่มันเป็นการกระตุ้นจากเซินเจียว่าจะได้ครองคู่กันนะคะ เขาจะเลือกนางแน่ๆเป็นพระชายาหลักค่ะ ดังนั้นนางก็เลยแบบโอเค ทะเลาะกับท่านแม่เมิ่งนะคะ ท่านแม่เมิ่งของตระกูลเจียงเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าแม่เมิ่งนั้นอยากจะให้เจียงเฉียฮุ่ยนะคะ ใช้ชีวิตแต่งงานกับผู้ชายธรรมดา คือเป็นพ่อค้าหรือว่าเป็นคนที่ต่ำต้อยกว่าก็ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้ลูกสาวนั้นเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขในครอบครัวค่ะ แต่ว่าเจียงเฉียฮุ่ยนั้นไม่เลือกณจุดนั้นนะคะ นางเลือกหัวใจของนางค่ะ ก็คือเลือกแบบเซินเจีย แล้วก็เชื่อว่าเซินเจียนั้นจะไม่ทรยศนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ในวันที่เลือกพระชายาจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่า สิ่งที่มันกดดันบีบคั้นเซินเจียอยู่นะคะเซินเจียนั้นเป็นห่วงว่าเจียงเฉียหุยจะได้รับอันตรายค่ะ อย่างเช่นได้รับพระราชทานเหล้าพิษหรือว่าได้รับพระราชทานไอ้ผ้าขาวยาว3เมตรนะคะ เอาไว้ผูกคอตายอะไรแบบเนี้ยเขานั้นก็เลยต้องเลือกเจียงเฉียวหุยนั้นเป็นพระชายารองนะคะ จากนั้นท่าทางของเขาคือไม่เลือกละ จะไม่เลือกเพิ่มละ ไม่เลือกเมียเพิ่ม แต่อย่างไรก็ตามก็โดนรั้งเอาไว้บอกว่า เอ้ย มีพระชายาหลัก เอ้ย มีพระชายารองเลือกไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็ต้องเลือกพระชายาหลักด้วยนะคะเซินเจียนั้นก็หยิบไอ้ดอกไม้นั่นแหละดอกใหญ่สุดนั่นแหละมา แล้วก็ยื่นไปแบบไม่มองหน้าเลย ยื่นไปที่ด้านหน้าของฟางเหมียวนะคะ ก็ถือได้ว่าฟางเหมียวที่ดูดวงมาว่าวันนี้นางจะซวยค่ะ นางก็บอกว่าซวยจริงๆเลยนะคะ ได้มาเป็นพระชายาหลักนั่นเองก็กลายเป็นว่าได้ฟางเหมียวแล้วก็เจียงเฉียหุยนะคะ เป็นพระชายาหลักแล้วก็พระชายารองตามลำดับค่ะ ถามว่านะคะเซินเจียนั้นรักเจียงเฉียหุยไหมในช่วงนี้รักค่ะไม่เถียงเลยนะคะ เซินเจียนั้นรักเจียงเฉียหุยจริงๆ เขาชอบเธอมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในต่อมาหลังจากที่แต่งงานกันแล้วนะคะ เจียงเฉียหุยนั้นก็ไม่สามารถที่จะรักษาความโปรดปราน ก็คือไม่สามารถจะรักษาความรักนะคะ ของเซินเจียที่มีต่อนาง เพราะว่าเซินเจียนั้นนะคะ ชอบผู้หญิงที่มีชีวิตชีวาค่ะแต่ว่าทางด้านเจียงเฉียหุยนั้นนะคะ ไม่มีชีวิตชีวาไง เป็นผู้หญิงที่จิตใจดีแต่ว่าราบเรียบเกินไปนะคะ ดังนั้นแล้วต่อมานะคะ หัวใจของเซินเจียนั้นนะโอก็ไปหลงรักเรื่อยๆค่ะ หลงรักฟางเหมี่ยวนะคะ หลงรักพระชายาหลักที่เขาเลือกมาแบบมั่วๆนั่นแหละ คือหลงรักไปเรื่อยๆค่ะ แล้วถามว่าได้ featuring กันไหมระหว่างแบบทั้งสองคนเลยคือชายาหลักกับชายารอง ก็เซินเจียก็ featuring ทั้งสองคนนั่นแหละนะคะ เอาง่ายๆค่ะ แต่ว่าฟางเหมี่ยวนั้นในที่สุดแล้วนะคะ ก็ได้หัวใจของเซินเจียไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ต่อมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเหยียนหลินเดี๋ยวจะ tag team กับทางเซี่ยวเหวยแล้วก็ก่อกบฏนะคะ ทางด้านของโจอินจือค่ะ ก็มาทำงานให้กับเซินหลางค่ะเซินหลางนั้นก็ส่งโจอินจือนั้นไปสืบเรื่องราวพวกนี้สุดๆเลยนะคะ ในขณะที่นะคะเรื่องราวของการก่อกบฏของเหยียนหลินกับเซี่ยวเหวยก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ทางด้านของฟางเหมียวเนี่ยก็เริ่มตั้งครรภ์แล้วละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทางด้านของเจียงเฉียวหุยนั้นก็ตั้งครรภ์เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจุดที่มันต่างกันก็คือว่าทางด้านของเจียงเฉียวหุยเนี่ยถ้าเราเรียกนะคะว่านางมีอาการของความเศร้าโศกที่มันทับถมอ่ะเหมือนกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพของนางเนี่ยจะไม่ค่อยดีค่ะ เจียงเฉียวหุยนะคะ หลังจากที่คลอดลูกนะคะ นางก็จะเสียชีวิตไปค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่ามันมีความเศร้าแล้วก็ทุกข์ระทมมันไปสะสมอยู่ที่ใจทำให้ร่างกายของนางไม่ค่อยแข็งแรงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตของเจียงเฉียหุยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมี คุณธรรม มีจิตใจที่ดี มีความฉลาด สามารถควบคุมตัวเองได้ดีนะคะ แต่ว่าก็เป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อในสายตาของเซินเจียนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ผู้หญิงที่มีชีวิตชีวาอย่างฟางเหมียวก็กลายมาเป็นผู้หญิงที่มานั่งอยู่ในหัวใจเต็มๆของเซินเจียในอีกต่อไปนะคะ ซึ่งทางด้านของเจียงเฉียหุยนะคะ ในก่อนที่นางจะแบบว่าเสียชีวิตไปนะคะ นางก็มีคำพูดนะคะที่ได้พูดกับเซินเจียด้วยล่ะค่ะ ก็บอกว่าเนี่ยนะเซินเจียเนี่ยท่านน่ะเป็นคนที่ไร้เมตตา แล้วก็นางนั้นได้เห็นจิตใจนะคะที่แท้จริงของเซินเจีย แล้วคือนางก็มีความรู้สึกว่าชาติหน้าก็อย่าได้เจอกันอีก คือชาติหน้าเราอย่าได้คู่กันนะคะ แล้วนางจะไม่รักเซินเจียค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นเหมือนกับคำพูดก่อนที่เจียงเฉียหุยนั้นจะเสียชีวิตไปนะคะ ก็ขอแค่ให้หยินกับหยางระหว่างนางนะคะกับเซินเจียนั้นจบสิ้นกันในชาตินี้นะคะ โอ้โห ก็เป็นชีวิตที่เรียกได้ว่าคือโชคชะตามันไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่นะคะ อย่างเจียงเฉียหุยเนี่ย ทั้งๆที่เจียงเฉียหนิงนางเอกของพวกเรานั้นคิดว่านะคะ นางไปขโมยโชคลาภของเจียงเฉียหุยมาเมื่อชาติก่อน แล้วถ้าเกิดว่าชาตินี้นะคะ นางเอกของพวกเราหลบหลีกทางให้กับเจียงเฉียหุยแล้วเนี่ย ตำแหน่งฮองเฮาแล้วก็ความรักทั้งหลายของเซินเจียเนี่ย มันก็จะเป็นของเจียงเฉียหุย แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้แต่งนวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้ก็สะท้อนให้เราเห็นนะคะ ว่าเรื่องบางอย่างเนี่ยมันเป็นที่ชะตากรรมของแต่ละคนจริงๆค่ะ ขนาดว่าหลีกทางให้แล้วก็ยังไม่มีวาสนาในจุดนั้นนะคะเอาละค่ะ เพื่อนๆก็คงจะได้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับชีวิตความเป็นไปของเจียงเฉียหุยแล้วก็ฟางเหมียวใน episode นี้นะคะ แล้วก็ความเป็นตัวตนของเซินเจี๋ยเช่นเดียวกันค่ะ ถึงแม้ว่านะคะเรื่องราวบางอย่างมันจะเปลี่ยนไปเนี่ย แต่ว่าจุดจบแล้วก็ผลลัพธ์อะไรต่างๆ แล้วบางทีมันก็มีความคล้ายคลึงกับเมื่อชาติที่แล้วนะคะ แล้วก็บางทีตัวละครใหม่นะคะ อย่างฟางเหมียวนี่ก็มาด้วยความที่เป็นวาสนาของนางนะคะ เหมือนกับเพลงวาสนาของใครเนาะนะคะ แล้วก็เซินเจียก็ไม่ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้เห็นไหมคะ คือบางอย่างมันเปลี่ยนไป แต่บางอย่างมันก็เปลี่ยนไม่ได้นะคะ มันเป็นเรื่องราวของชะตากรรมแล้วก็โชคชะตาพรหมลิขิตค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ